สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวเย็นนะคะ ต้นยางก็ให้ยางมากเกษตรกรยิ้มราคาทะลุกิโลกรัมละ สามสิบ บาทแล้วนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันค่ะ ซึ่งสภาพอากาศของจังหวัดบึงกาฬนะคะ อากาศเริ่มเย็นส่งผลให้ต้นยางพาราให้น้ำยางมากกว่าเดิม เกษตรกรชาวสวนยางยิ้มออกขณะที่ราคารับซื้อยางก้อนถ้วยพักค้างคืนอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบ บาทนั่นเองจะทะลุ สามสิบ บาทแล้วนะคะสำหรับจังหวัดบึงกาฬค่ะ สำหรับจังหวัดบึงกาฬนี้นะคะ สภาพอากาศที่เย็นหนาวเย็นนะคะ ก็ประกอบกับมีสายลมและก็หมอกตอนเช้าจากมวลอากาศเย็นก็คือความกดอากาศสูงนะคะกำลังปานกลางยังแผ่ลงมานะคะ ปกคลุมประเทศไทยตอนบนด้วยลมหนาวเริ่มพัดปกคลุม อากาศเริ่มเย็นตอนเช้าวัดอุณหภูมิได้ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ ส่งผลดีต่อเกษตรกรชาวสวนยาง ต้นยางผลิตน้ำยางได้มาก ประกอบกับราคายางที่กำลังปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยจังหวัดบึงกาฬได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานนะคะ ที่มีพื้นที่กรีดยางแล้วก็ทั้งที่กรีดได้แล้วก็ พื้นที่ปลูกใหม่รวมกว่าล้านไร่นะคะสำหรับจังหวัดบึงกาฬเองก็คือยางเยอะที่สุดในภาคอีสานแล้วค่ะ เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะของทุกปีที่บึงกาฬจะมีอากาศหนาวเย็นประกอบกับมีหมอกในตอนเช้าต้นยางให้ยางมาก โดยเกษตรกรกรีดยาง สามถึงสี่ มีดก็จะได้น้ำยางเต็มถ้วยยาง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุและก็ขนาดของต้นยางด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของเกษตรกรชาวสวนยาง นิยมขายยางก้อนถ้วยเป็นส่วนมาก หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าขี้ยางมากกว่าการขายยางแผ่นนะคะซึ่งทางด้านยางพาราในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม ล่าสุดนะคะ มีการประมูลซื้อยะซื้อขายไปเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาจากลานยางบ้านนาสุขสารตำบลวิสิตอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะ ยางก้อนถ้วยพักคืน หรือว่าค้างคืนราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางพักชั่วโมง ยี่สิบแปดบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนบางพื้นที่ราคายางก้อนถ้วยพักค้างคืน ราคาทะลุ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะสำหรับจังหวัดบึงกาฬ